สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวทุกท่านนะครับคลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ 20 นะครับ เดือนตุลาคม 2566 นะครับเป็นสูตรเม็ดเดียววิ่งรูดนะครับผม ในงวดที่แล้วนะครับของเราก็มาในเลขบนเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ผลที่ออกนะครับ896273นะครับ89เลขล่างชุด6ตัว62เลขล่างชุด4ตัว3ตัว273นะครับ ของเรานะครับใครเอา3ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่3773นะครับเสียดายไม่ได้เน้นให้นะครับพี่ๆ เนาะมาตัวเจาะแต่ไม่ได้เน้นนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมในงวดที่แล้วหลักร้อยเราก็มาอยู่ฝั่งนี้เนาะ หลักร้อยมาอยู่หลักพันนะครับ ส่วนแนวทางนะครับส่วนแนวทางในงวดนี้นะครับผม ก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลข ทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาท่านใดที่ ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองเนาะเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเนาะก็เข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับ วันที่ 20 เป็นแนวทางของวันศุกร์นะครับพี่ๆก่อนหยุด2วันเนาะ ก็ขอให้เดินดีนะครับขอให้เดินดีนะครับขอให้เดินดีอย่างต่อเนื่องเนาะ สูตรเม็ดเดียววิ่งรูดนะครับพี่ๆสายวิ่งสายรูดเม็ดเดียว สายวิ่งสายรูดนะครับเม็ดเดียวผมให้ไปที่เลข8นะครับให้ไปที่เลข8ตัวประกบคู่นะครับผม82นะครับ84 85 86 83นะครับนี่เลย82 84 85 86 83นะครับ สำหรับตัวเน้นนะครับอันนี้เจาะ5คู่เนาะจะเน้นให้3คู่นะครับ ตัวเน้นผมให้ไปที่84 85 2นี่กำลังเดินดีนะครับพี่ๆ2นี่กำลังเดินดีแต่ว่า84 85นะครับผมให้ไปที่8 86นะครับ84 85 86นะครับสลับตัวเจาะเนาะ ตัวเจาะตัวเน้น เลข3ตัวนะครับ3ตัว3ตัวหลักร้อยให้ไปที่เลข4นะครับ4 8 4 4 8 5นะครับผม เนาะแนวทางก็ จะประมาณนี้นะครับสลับหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียววิ่งลูดนะครับพี่ๆเนาะวิ่งลูดไปที่8นะครับสลับในสูตรแรกของเราท่านใดชอบในสูตรนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้ น้องแอดนะครับผมเนาะสำหรับสูตรนี้ ข้อดีก็คือว่า ไม่ต้องไปเลือกหลายตัวนะครับสำหรับพี่ท่านใดที่ชอบในสูตรนี้เนาะก็คือว่าถ้าเกิดผมให้8เนาะ ใครชอบตัวเจาะก็นี่เลยนะครับหรือว่าใครชอบรูดก็รูด8ประมาณนี้นะครับเนาะแต่ถ้าเกิดในสูตรโค้งสุดท้ายก็จะมีแนวทางตัวเลขหลากหลายนะครับให้พิจารณานะครับก็อย่างที่บอกนะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับพี่ๆบางท่านอาจจะชอบสูตรนี้บางท่านอาจจะชอบในโค้งสุดท้ายนะครับก็ขอให้มาทั้ง2สูตรก็แล้วกันนะครับพี่ๆเนาะขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะครับอยากให้ มา3ตัวจังนะครับในงวดนี้เนาะอยากให้พี่ๆสมาชิกมีโชคกันนะครับผมเนาะก็ขอให้มา3ตัวก็แล้วกันในงวดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ